ไปไป
ไปเจ้า
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าสนี่ป้าเอิญแม่น้องแก้มบุ๋มยับยับเข้าอีกในเด้อ
รับขึ้นบ่
เออยับเข้าอีก เออคันเจ้าอยากเข้ากล้องคอยสะดอก
กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ป้า
มาจะกินมันแซงเราบ่ได้สนเลย
ตอน <laughs> มันแซงตินะ
แซ่บนะ
เอามันแซงมีอะติ
สาวตาย
โอ้
นี่ข่อยจะเอาหัวใหญ่ๆแล้วกิน
ป้าโธ เอาหัวใหญ่ๆมาโลดบ่เคยกินจักเถื่อว่าตรงๆโลดมันแซงนะเฮาบ่เคยกินจักเถื่อตอนนี้พี่น้องกำลังซอยกันเนาะปอกกระเทียมเนาะปอกกระเทียมสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้มื้ออื่นขึ้นเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ย ปอกกระเทียมพี่น้องเอ้ยปอกกระเทียมซอยกันแม่น้องแก้มบุ๋มกินแล้วก็ปอกกระเทียมเด้อ
โอ้
ปอกซอยกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ในสายซื้อน้ำเย็นมาให้กินน้ำน่ะ น้ำเย็นน่ะ ป้าโถแม่น้องแก้มบุ๋มมีแต่กินกับกินพี่น้องเอ้ยป้านี่บอกว่าบ่สบายได้อพี่น้อง
แป้ง
หากินบ่ถอย
ไปวัดออกเบิดแป้ง
โอ้น้ำแข็งเขาเจ้าเบิด คิดว่าเพิ่นบ่ซื้อมาให้เฮากินน้ำพี่น้องเอ้ย
ม่วนอะไรใด
อืมซอยกันปอกกระทงกระเทียม เจ๊กะจักเว้าหยังดอกเจ๊ก็ได้
ลูกไปเปิดงาน
จักเพิ่นเว้าหยัง
บ่ได้มาอาบน้ำเลย
<laughs> เออ ก็สร้างดอกบ่เห็นส่วนเด้
โอ้ยเบิ่งพี่น้องอัดมันก็จะ
อนุญาตเนาะ
<laughs> สนีป่าบ่บ่เฮาน่ะบ่อยากเมื่อสนีป่านี่
เพิ่นได้แค่เพิ่นละหลักมือ เอ้ยตีกูอีกแล้ว
<laughs> สนีป่า
ก็มาตีช่วยแขนขางนี่
หากะละสาวหากะกินสองสามกอกสนีป่าบ่ไหวแล้วว่าซั่นโอ้ยตายเลยพี่น้องเอ้ย
งานบุญบ้านเฮาเด้พี่น้อง
สาว ทางบ่ฮู้ว่ากินนั่นยาคุมไปหลายวะ
แม่น <laughs>
สงคราม
โอ้
สงสัยบ่ได้เมาดอกเบี้ยน่ะเมายาคุมเลยเจ็ดปีว่าสตอดเอาให้กินแม่บักดำมาให้กิน
มึงน่ะ
เอ้ยจะสิตายมึง แม่แม่เท่าดำ
พี่น้อง สนีเมายาคุม
จัดการ
บ่มีผู้ว่ากินยาคุมพี่น้อง
เมายา บ่แม่นบ่มีผัวกินยาคุมพี่น้องเอ้ย
อาจารย์คะมึงกินเนี่ยมึงมึงบ่เมาแบบว่า
แม่นป้าโตกินทั้งว่าเจ็ดเม็ดว่าซั่น
กินแหละหัวหวายบาทเดียวหาแล้วเราเช้ามันบอกให้เป็นกินยาคุม
โพดโพอหลี <laughs> โอ้คือนั่งสูงอยู่น้องมงสบายดีป้าลุงแล้วบ
นะแล้วเมื่อเอาตัวเองมาให้กินนำ
่ อืม
แล้วเจ้า สิบอกกินนะนะมึงเอาอยู่นอกซิโน่ผมมาให้กินนะจะเถื่อนั่นค่ะคนอยากให้กินนะก็กิน
มา
และทั้ง
แล้ววะ
มาซ้ำเนี่ยเองไปดูคลิปไป
พี่น้องและทั้งนี้กะ
เองไปดูคลิป
เซาะเก็ดปลาเนาะพี่น้องเอ้ย
สงสัยสิเมายาคุม
สบายดีป่าลุง
อื
หัวปลา
ม เซาะเก็ดปลาพี่น้อง
โอ้ผมโตเก็ต
มาต่ายพี่น้องเอ้ย
ลุยลุยงานลุยงาน
ลุยงานซอยๆกันเลย
เออ
จักหน่อยจักหน่อยอันไทยได้
ป้า โธ่พี่น้องเอ้ยคนละไม้ละมือพี่น้อง
ข้างหมอแล้วป่ะลูก
นี่
เผ็ดน้องแก้มบุ้มยังผักผ่อนก่อนพี่น้อง
เฮา เฮาสิเอาให้มันเห็นสุขุสุคนไปเลยเฮาสิเอาให้มันเห็นสุขุสุคนไปเลยพี่น้องเอ้ย เห็นสุขุสุคนพี่น้องเจ้บัดเฮ็ดหยังอันน่ะเงือกๆงักๆเฮ้อป้าโธ่พี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงเพลงบ่ได้เสียงเพลงก็ลอยมาลอยมาพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างตรงข้างนี่มีดนตรีพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินเลี้ยงกินสลองกัน
เป็นอย่างคายาว
ป้าสาวเจ้าแต่พี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้บ่าวได้จอย ป้าโธ่ จัดหนักจัดเต็มว่าซานพี่น้อง เห็นบ่สุขุสุคนซอยกันเนาะอย่างผู้ละเล็กละน้อยพี่น้องเอ้ย น้องนาดกาสิขอเว้าดังๆหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเสียงตู้น่ะลอยมาลอยมาพี่น้องคันบ่มีเสียงเฮานี่แบบว่าตู้น่ะลอยมาแฮงเลยเฮาก็สิเว้าดังๆใส่โลด <laughs> คือม่วนแท้เนาะสาวจ้อยว่าพี่น้องเอ้ยป้ามื้ออื่นแม่น้องแก้มบุ๋มว่าสิจัดหนักจัดเต็มว่าซั่นพี่น้อง
จะมันหลวงไปเลยเลยพี่น้อง
พูน พูนป้า <laughs> แม่น้องแก้มบุ๋มบัดนี้
สั่นดอกมันเบิด
มื้อ มื้อนี่ยังยังแบบเป็นมื้อออกพรรษามื้ออื่นนี่เป็นมื้อที่แบบ ออกแล้วเป็นที่เรียบร้อยได้ <laughs> แม่น้องแก้มบุ๋มเอ้ย
จักแล้ว
จักจักแล้วอีหยัง เฮ้อเฮ้อ ยังเนาะตากล้องบ่ได้ยินซ้ำ
แท้นะยังบ่ได้ยิน
บ่ บ่ได้ยินเพราะว่าเฮาเว้าดังแล้วก็เฮาก็บ่ได้ยิน <laughs> คันบ่คันคันบ่เว้าดังก็ยันเสียงตู้ลอยเข้ามาเนาะยันพี่น้องแบบ บ่ได้ยินนะพี่น้องยันติดลิขสิทธิ์นะเฮาก็สิเสียงดังๆแน่แต่น้อยว่าสิว่าเออน้องนัดนี่โอ้ยหันใจอยู่บ่คือเว้าไวเว้าดังแท้ว่าสิว่า ก็หันใจอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยากเฮ็ดซอยเพิ่นอยู่แต่ว่าคันแม่นบ่มีเสียงตู้นะเฮาก็สิได้เฮ็ดซอยเพิ่นเนาะอันนี้คันเฮาเว้าดังๆแล้วเสียงตู้สิลอยเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้พี่น้องต้องคุมกล้องอยู่พี่น้องเอ้ยพูนเจ้เงือกๆงักๆเจ้นะ
ผู้ลาวสิพาสิมีป่าเป็นอย่างน้ำเขาเจ้า
ป้าโธ สาวจ่อเฮ็ดคักแล้ว
เออ
สาว
เฮ้ยมึงอยู่พี่แล้วผู้อื่นทราบมึงก็ลุกแต่เด้อ
พานลูกแต่เด็กว่าซั่น
แล้วจ่อยจะนอนในไส
สาวจ้อยนี่นี่นี่นอนน้ำบอนบ่าวตายนี่ก็ได้นี่ น่ะนอนน้ำบ่าวตายนี่น่ะ
มันสิมาฮักบ่
โอ้ยมันสิไปหาจังเนาะ บ่อนนอนกับ เป็นเฮือนบักหลังใหญ่ๆหนึ่ง
ถ้าจ่อยกับมันประตายนอนอยู่บนที่กระแพง
โอ้โหที่กำแพงเวียดว่าซั่น <laughs>
ของข่อยว่าท่านได้ขึ้นเรือนใหม่ก็ขึ้นเรือนใหม่ก็จะไปให้นอนอยู่เรือนเนาะ
แม่น <laughs> นอนยังบ่ได้ได้นั่งได้ซื่อๆ
แห้งเต็มที่แล้วเนาะไปนอนกระแพงข้างกระแพงกับยายนอนบ่หลับอย่างลงไปลงมาเห็นแต่จ้าจ่อย
แม่น <laughs> สะจ่อยเพิ่นก็
มื้อแรงนี่ให้สิเป็นอันนอนบ่รับได้มื้อแรงย่างไป้ย่างมาเลยแรง
โอ ย ย่านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เจ้าต้องตื่นแต่เด็กเด้ออุ่นน้ำมัน อุ่นน้ำมันข้าวปุ้นนี่แหล้ว
ว่านั่งดูเลยพี่น้อง
โอ้ยจังได๋เพิ่นก็จังได๋เพิ่นก็คือสิแต่เด็กจิดอกเพิ่นดีอกดีใจ
ปนกันบ่น้ำหนามันกับน้ำตก
ดีใจแฮง
ก็แล้วแต่ก็ว่าเอาลงก็เอาลงถ้าบ่เอาลงก็
แม่น
แยกไว้
เอาลงอืม
เอ้ย
หากจงเมียนให้ข่อยกินซะก่อนได้จะ
แม่นแม่นแม่น
เมียนให้ข่อยกินก่อนได้จะ
โอ้ยตักเฮาก็ตักใส่หม้อน้อยๆหั่นเด้แล้วก็ผสมเอา บ่แซ่บบ่เราเฮ็ดมื้อนั้นน่ะ
โอ้ยแช่
แซ่บว่าซั่นพี่น้องแซ่บสุดยอดเลย
เจ้นาขาวก็ว่ามาแซ่บน้ำอยู่เจ้นาขาวค่ะ
เจหน้าขาวก็ว่าแซ่บว่าซั่นคนที่เฮามาแล้วเฮาเห็นหน้าขาวๆหั่นแหละพี่น้อง
เจ้นาขาวว่า ข่อยไปเบิ่งเอาสูตรแล้วอ่ะ
ป้าเบิ่งเอาสูตรว่าซั่น
หิวคุ้มเหรอท้อง
ตรงตนแม่นเออเมื่อเลยหิวโอ้ยใครกินอีกเด้ว่าซั่น <laughs> คิดฮอดน้ำข้าวปุ้นเด้ว่าซั่น กินบอกของกินตอนนั้นแหละแบบว่าอิ่มแล้วหั่นนะ
คักคักคักโยกโป้โลดเห็ดน้ำกระปุ้นหาเจ๊
ต่อยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ป้าเท่านั้นแหละจังแก่เจ้มานำน่ะ
เออ
แล้วก็เมื่อวานนี่ก็ แม่น <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเขาเว่าผิดเขาเว่าผิดเขาเว่าผิด <laughs> เขาเว่าผิดโอ้ยตายเลยเจ้นำหน้ามาก่อนนะเพิ่นห่าว <laughs> เพิ่นห่าวแล้วเพิ่นก็ดีใจอยากมายินดีกับยายโอ้ยเพิ่นว่าหน้าตาจักสิเป็นได้สงสัยยิ้มบ่ฮุบอยู่เบิดมื้อก็แม่นอะไรพี่น้องเอ้ย
ยายนอนจนบ่หลับยายค่ะคือค่ะโอ้ยเฮาบ่ได้เนาะกูสิได้คืนว่าไปปัดก่อนว่าแต่เช้า
ผู้นอนจนบ่หลับ พูนไปปัดเฮือนตั้งแต่เช้าพี่น้อง
ปัดกูมือกูมือเช้าแรงเช้าแรง
มื้ออื่นก็ต้องปัดแต่เช้าอีกมื้ออื่นก็ได้
มือพระสัตว์
<laughs> ปัดเช้าปัดแลง
แต่แต่มาแต่น้องเห็นว่าปัดเช้าแรงเช้าแรง
อื ม บ่ว่าติสิดูแต่ตอนคืนน่ะแล้ว ทำความสะอาดจังสิได้สะอาดสะอ้างเนาะ ปัดกวาดเฮือนใหม่ ปัดกวาดดูให้เฮือนแห่งสิใหม่อยู่คุมื้อใหม่คุมื้อแล้ว
ไม่ปัดแล้วมันมีขี้ดิน
แม่นดูแลมันดีๆมันก็บ่เก่าจักเทื่อ
จ้าง
เพิ่นดีใจบ่ยาย
จนเว้า
สุดๆเลย
จนบ่อยากเว้า
จนบ่อยากเว้า
สาวจ่อย
ความดีใจเนาะ
ใจ
เว้า
เว้าจนบ่เป็นที่สิว่า
จักจักสิว่าจังใดแหละเนาะ
แต่มาแต่ต้องเห็นอย่างลงไปลงมาอยู่
<laughs> เออเพิ่นดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย
บ่อยากเว้า
บรรยายไปมันก็บ่พอว่าซั่นซะ
เพราะว่ายายยังบ่เคยได้จักเทื่อ
แม
ค่รั้งแรกในชีวิตเลยอันได้เฮือนงามคือหมู่ตะกี้หาแนม้เห็นเฮือนหมู่โอ้ยสะออนเด้อยากได้เด้อยู่
น ครั้งแรกในชีวิตเลยว่าซั่นโอ ย แม่นนั่นแหละบะบัดนี้ได้เป็นของตัวเองเลยเนาะสิบ่ดีใจจังได
ไม่ ว่าตั้ง
ซ้ำสิดีใจแหละ
ว่าอันตั้งวางเดือนหกว่าน้องชายว่าคาดว่าหาปีเลย
หาหาปีจังสิได้
ตั้งวางเดือนหกแต่ได้หาเดือนแล้วก็ผู้ดีแล้วก็สิบ่ให้ดีใจไปใส่หนอ
อืมแต่ว่าซื้อเสาซื้อกระเบื้องน่ะซื้อมาตั้งแต่หลายปีบ่
ห้าปีแล้วก็เบื่อ
ป้าหาปีพี่น้องแปลว่ากระเบื้องน่ะ
ที่ดินบล็อกหาจังมันออกเฮ็ดแล้วจะสิว่าได้ได้สาวจ่อย
ป้าดินบล็อกก็จนออกเฮ็ด กระเบื้องก็ซื้อตั้งแต่บ่าวตายขึ้นเป็นบ่าวใหม่ๆ
ซื้อเทอละที่แผ่นสาวแผ่นจนว่าได้สองร้อยห้าสิบแผ่น
ป้าโธ
ท่านในมุ
แต่ว่ามาเฮ็ดบาทเดียวบาดนี้เนาะห้วยจะมาดีใจว่าสั่นติ จนเว้าบ่ออกยิ้มอยู่เบิดมื้ออยู่เป้ยเป้ยอยู่แล้ว <laughs> พูด
บ่ยิ้มอยู่เบิดมือนะได้จางไปน้ำทางกันจังจะว่าหลักยิ้ม
<laughs> โอ้ยอย่ายิ้มหลายเด้อจังนั้นเขาเจ้าสิว่าบ้าเด้อ
โอ้ยกูได้ กูกะตะกี้ว่าโอ้ยสู้ได้วิสะออนตู่เด้เขาก็ว่ายาย
<laughs> อืม แม น แม
จ้างก็บ่ได้เฒ่าเลยสิหายังได้คุดจิรอขาย่สิได้เฮือนบ่
น แม น เขาก็เจ้าก็สิเงิดแล้วขุดจิหลอกขายโอ้ยขุดจนเฒ่าตายเจ้าก็บ่ได้ดอกเขาก็สิว่าแนวนี้หั้นแหล้ว
อย่าไปต้ม
บาดนี้บัดได้โอ้ย
บ่ให้ดีใจแนวใด
เฮาก็ดีใจนำยินยินดีนำเด้อ ยินดีแล้วก็ดีใจนำหลายๆ เห็นยิ้มได้เห็นแบบได้คือหมู่หั้นนะ ก็ดีใจนำ
เฒ่านาย
แม
แม่เฒ่าอันผู้ใหญ่นายสูงเพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นมาเพิ่นเห็นตะกี้ยายถูกเด้บัดนี้ยายมีเพิ่นก็ดีใจนำ
่น โน แม่นส่ำนี้ก็โอ้ยลำบากใหญ่ๆเฮือนกันเนาะ
คือว่ากำอย่างนี้ค่ะ
ก็ดีใจหั้นแหละ
เขาเจ้ามาดีใจนำยายยายก็ดีใจเลย
แม่นน่ะแล้วยิ้มบ่หุบเลยเนาะ
น้ำยาย
กำเนี่ยกำ
ยิ้มบ่หุบเลยเนาะ
โอ้ย กำกำ
โอ้ยจะกำไปสังเด โอ้ยมากับสายห้าพี่น้องเอ้ย
เห็นไม่เท่ากำหรือเอากำกำอยู่
<laughs> แม่นโอ้ยตายแหละ เซิร์นนั่นเซิร์นว่าที่พอเฒ่ามาอยู่ได้เมื่อคืนเพิ่นโอ้ยให้เจ้ไปผู้เดียวซะว่าซั่น พี่น้อง อันละบ่าวเฮากับบ่าวฟังลาวเฮาก็ไปบอกเพิ่นฮอดเฮือนฮอดซานแหละเมื่อวานนี่เนาะ ไปบอกเพิ่นฮอดเฮือนฮอดซานแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มานำเพิ่นติดธุระเนาะเจ้เนาะ
นี่
เจ้ บ่าวฟังลาวเพิ่นติดธุระเพิ่นบ่ได้มานำเฮาเนาะ
แม่
เฮาไปบอกฮอดเฮือนฮอดซานคือกันกับเจ้นี่แล้วเฮาไปตอนค่ำไปกับบ่าวตาย ไปบอกเออละบ่าวว่าไปบอกกันไปขึ้นเฮือนใหม่ไปยินดีกับเพื่อนใหม่
บ่บอกกับมาฮะ
แม่นเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยอย่ามาได้ไปนำดอกติดธุระเพิ่นก็บ่ได้มานำเฮาอหลีพี่น้องเพิ่นติดธุระเพิ่นบ่ได้มาเด้อบ่าวบอยบ่าวฝั่งลาวเฮาบอกเพิ่นเรียบร้อยแล้ว เฮาบ่เคยว่าลืมหัวหน้าดอกเมื่อวานนี่ก็เอาหนูไปให้เพิ่น มื้อก่อนน่ะก็เอาแมงขับไปให้เพิ่นแล้วก็กับหมักพริกดิบ เฮาบ่เคยลืมเพิ่นดอก แปลว่าได้ของต้อนของฝากเฮาก็เอาไปให้เพิ่นบ่าวฝั่งลาวหั้นนะก็ของละบ่าวเนาะ ได้ของฝากของต้อนแนวกินเฮาก็ไปให้เพิ่นเจกับสาวจ่อยคือเก่าเนาะทีมงานสายฮาคือเก่าพี่น้อง มีแต่หัวกับหัวแต่แม่นอารมณ์ดีค่ะโอ้ย โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากกัน ผู้ใดมักม่วนน่ะแม่นทีมงานนี่เด้อพี่น้องมีแต่หัวกับหัวมีแต่ฮากับฮาพี่น้องเอ้ย ม่วนขนาด
หอมยังบ่พอบ่
อันพ่อบ่และ พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี
แม่แต่เว้นพากันนั่ง